สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็น้องตองก็กำลังกินข้าวอยู่ นะครับ ตอนที่ทำก็รู้ว่าก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปเลยนะครับเราถ่ายตอนที่น้องตองกินข้าวนี่นะครับ เพราะว่าถ่ายมาเยอะแล้วนะครับ นะครับนี่ก็ให้น้องตองกินข้าว น้องตองกินข้าว น้องตองกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
กินข้าวแล้วก็ไปรอรถนะครับสิ เรากินข้าวให้น้องตองกินข้าวให้อิ่ม กินเลยมาแตงพวกไข่พวกน้ำแกง จำอันละคำสองคำ ตองต้องกินเบื้องของพอกินมันว่าตองก็คือว่ามันเป็นนะ ขนาดเต็มถ้วยพอกินจน มันอร่อยทำเลย ลองเบิ้งคำหนึ่งเลย เห็นพอว่าแล้วตองมีซื้อตองต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง จำกึบเบิ่งอะไร เห็นตองมีเยอะจำไปเนี่ย ลองมึงเลย พอ ฝีมือพอนะเฮาเลย ต้องทอดไข่เลยจ้ะเป็นอะไร ฮะ
เค็ม
ฮะ
เค็ม
เอา
อร่อย
<laughs> พอดีโอ้ยน้องตองหยอกล้อเล่นนะนี่ถ้าเก่งนะเอาลงเบิ้ง จำเบิ้งหนูสักคำ จำเบิ้งโลด จำมึงเลยเห็นแค่มองตาเปล่านะไม่รู้ ดูหน้าตามันอาจจะ <coughs> ดูเหมือนไม่อร่อยนะ แต่ถ้ากินลองดูนะโอ้โหต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง จำทีหลายๆเลยมันหูจัก แล้วก็สดน้ำจำตอนนะ
น้ำ
เนี่ยมันจำน้อยจำอีกคำหนึ่งบ้างเนาะ เพราะว่าต้องหัดกินน้ำเกลือน้ำแกงให้มันมีแรง สดน้ำเฮากินทอแบบปิ้งย่าง แบบมันมีได้รสเผ็ดรสนั้นนะมันก็ น้ำเกลือน้ำแกงมีไปล่อเลี้ยงร่างกายมีไปล่อเลี้ยง นั้นเลือดเฮา เลือดเฮาก็อยู่ช่ำนั้นแหละ มันต้องเอามันมีทั้งพริกทั้งเกลือนะ มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มต้องครบ มันตัวเลือกที่มันได้อยู่ในโลกนี้มนุษย์เราต้องกิน สิ่งที่กินได้ได้ มีแม้นะว่าไปกินไปจนโทมัน แต่ว่
กินเฮิน
าคนเรามันก็ กินไปโทมันละ มัน รถครูมาแล้ว รถครูมาแล้วไหน น้องทอง น้องทอง รถครูมาแล้วโอ้ยเจอเมื่อลอยไปทีละเด้ ฮะ โน่นนะรถครูมาแล้ว เมื่อวานในครูไม่รอ <laughs> วันนี้เรามารอครูก่อน ไม่เห็นนักเรียนมาเมื่อวานนี้ <laughs> เออ ก็แต่ก่อนมันครูมาบัด 7:30เมื่อวานนี้25มาแล้ว เออ แต่ครูพร้อมเนาะ <laughs> เราก็ยังมีพร้อมเสียเมื่อวาน เออ คือ นะ
ถ่ายคลิปบ่ได้นางเรือ
อืม โอ้งานไหน
งานบ่
อืม
ฉีดยาเขานั่นแหละ
<laughs> น้องพลอยก็แต่งตัวออกมาหน้าบ้านแล้ว รถครูมาพอดี
ถ่ายรถครูหรือถ่ายพลอย
ถ่ายพลอย
ไม่ แมว
จะไปเรียนนะ
ไหนแมว
แมวก็อยู่ข้างในหมดแล้ว
แมวมันไม่เห็นเลย
ไปมาเบิ่งมาเนาะแมว เอารถก่อนเฮ้ยจะไปขึ้นไหนมันล้มไหน
มันไม่ล้มอ่ะ
มันล้มมันหงายหลังทวนนะเนี่ย เอาไปโรงพยาบาลมันนะ อืม อะ บอกครูหน่อย
ว่า
นะ ว่าจะไปโรงเรียนจะเป็นเด็กดี <coughs> ของชาติ จะตั้งใจเรียน วันนี้น้องตองน้องพลอยเต้นอยู่ย่อยๆอยู่ ว้าวไหม
ฮะ
ว้าวแล้วไหม
อะไรนะ
เราจะเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์
จะเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์นะคะ
แล้วก็จะเป็นเด็กของชาติ
จะตั้งใจเรียน
จะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดี
พอแล้ว
พอแล้วบอกไม่พูดพ่อเร็วแล้วเป็นเด็กดีแบบ
<laughs>
<laughs> ไปรถครูมาแล้วไป
บ๊ายบาย
ไปลุงไปเปลี่ยนหน้า
นึกว่าไปไถนา
เดี๋ยวเครื่องติดโทบู
มาส่งน้องตองขึ้นรถนะครับ
เสื้อรหัสลบมาจบ
ทุกวันทุกวัน นะครับ ก็จะได้แน่ใจว่าน้องตองขึ้นรถหรือยัง
กดเบิ้งนะมันล็อกอยู่บ่
กดเข้าเบิ่งดู เจ้าอะไรกดเข้าเบิ่งโทรศัพท์
ไปแล้ว
บ้านล็อกหน้าจอโทรศัพท์อยู่บ่น่ะ
เดี๋ยวกดเข้าไปดูโทรศัพท์นะ กดเข้าไปกดนะกด
ไปแล้วครับ
ใส่รหัสได้
นุ้ย ชื่อรหัสเทเลปินดิ